สวัสดีครับ หวยลาว 30 กรกฎาคมมาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้เน้นแน่นๆนะครับ เลขวิ่งและ 2 ตัว 3 ตัวโต๊ดนะครับ ครับสำหรับเลขวิ่งก็มี 6 กับ 4 นะครับ ตัวกันก็ 7 นะครับ ดูแล้วก็ให้พิจารณานำไปจับคู่ดูนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะครับ ครับสำหรับเลขจับคู่เน้นๆนะครับ งวดนี้ก็มี 6 1 6 4 4 0 4 9 และ 7 6 แล้วก็
ยังไม่แดน ลงในเหรอมันน่ะ ไม่ใช่พันว่าสิเขามาเหมือนของเดือนกรกฎาคมเราบ่คือเห็น เราหมุนว่าสิมาอีก เดือน มาบ่
ครับสำหรับ 3 ตัวโต๊ด 30 กรกฎาคมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคดูแล้วก็พิจารณา ดูก่อนนะครับชอบตัวไหนค่อยเอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆไป ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ